ที่ลดด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผมเอาครับ ผมเอาตัวนี้ เอาเนี้ยละ Greatest Grand Sale มหกรรมลดใหญ่กลางปีนะครับ สวัสดีครับ ผม JamyJamess นะครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่ Central World นะครับผมเรามาอยู่กันในแคมเปญ The Greatest Grand Sale มหกรรมลดใหญ่กลางปีนะครับ ลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่ได้ลดแค่ที่ Central World นะครับ แต่ลดที่ Central ทุกสาขาเลยนะฮะซึ่งแน่นอนการที่เรามาแคมเปญที่มันมีการลดราคาสูงขนาดนี้ ผมจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งแน่นอนครับผม แต่ว่าการช้อปปิ้งธรรมดาเนี่ยอาจจะดูไม่ตื่นเต้น เดี๋ยวผมจะทำให้มันตื่นเต้นมากขึ้นเองนะครับผม โดยที่เราจะมีmission ก็คือภายใน หนึ่ง ชั่วโมงผมจะช้อปปิ้งอะไรได้บ้าง เดี๋ยวไปดูกันครับผม Let's go baby ตอนนี้เราอยู่ที่ Calvin Klein นะครับผมซึ่งเขามีคอลเลกชันใหม่ที่เพิ่ง launch มาเป็นคอลเลกชัน Pre-Fall นะครับผมซึ่งดูสิ match กับอะไร match กับเสื้อไหม match กับเสื้อไหมเป็นสีเขียวแบบที่ผมใส่นั่นแหละก็จะเป็นแบบสำหรับคอลเลกชันนี้นะครับผมใหม่ๆ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นลายพิมพ์ด้วยนี่ อันนี้ก็คือจะเป็นคอลเลกชันใหม่ของเขานะครับผมจะสังเกตว่าสีสันมันก็จะค่อนข้างแบบวาวๆขึ้นมามีความสนุกมามากขึ้นอย่างนี้นะครับผม เป็น oversize ด้วยนะ คือแบบเดี๋ยวนี้ก็คือเทรนด์ oversize ก็มาที่จริงมาสักพักหนึ่งใหญ่ ๆ แล้วนะ ลดด้วยเป็นคอใหม่ที่ลดด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ oversize ผมเอาครับไปตัวแรกของเรา let's go เอาตัวนี้ครับ
เป็นตัวนี้
ไซส์ M ครับ มีตัวใหม่ไหม
สามพันสามร้อยสิบห้าบาท
นี่ครับ
ขออนุญาตแจ้งสะสมด้วย One Card ด้วยครับ
แอะอยากรู้เบอร์เหรอ <laughs> อุ้ยได้ลดอีกเหรอโอ้ยขอบคุณครับ สบายใจแล้วหนึ่งอย่างแล้ว ตอนนี้เราได้หนึ่งชิ้นแล้ว แล้วนี่เราใช้เวลาไปเท่าไหร่ฮะสองนาทีฮะสองนาทีแหมกล้าพูดเนาะมาครับแบรนด์ที่ สอง ของเรานะฮะ Karl Lagerfeld นะครับผมก็คือ represent ความเป็นคุณคาร์ลออกมานะครับ ก็จะมีความแบบ Parisian ความเป็น rock chic นะครับผม ซึ่งนี่คือคอลเลกชันใหม่ของเขานะ บ้าน่ะ สีมันเข้ากันนะทำเป็นเล่นไป ไม่ได้ถือนานเดี๋ยวโดนอีก ป่ะ เช็คบิลกันเถอะ ผมได้ สอง ตัวนี้ละ บางทีเวลาเราไปช้อปปิ้งเนี่ย เราก็ต้องคำนวณนิดนึงนะ เราจะซื้อทุกอย่างไม่ได้สำหรับใครที่เกิน budget เนี่ยที่จริงเราสามารถเอาบิลทั้งหมดมาที่เราช็อปไปที่ Redemption ได้นะครับผมเผื่อว่าเราอาจจะได้เป็นตัว cashback ว่าโปรโมชั่นใด ๆ ที่ back กลับมานะครับผมก็อย่าลืมนะครับเป็นสิทธิ์ของเราเราก็สามารถเอาไปดูได้นะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่Marc Jacobs นะครับผมเป็น Luxury Brand สัญชาติอเมริกันนะครับผมซึ่งนี่ใครที่จะคุ้นๆก็จะเห็นผ่านหน้าผ่านตานะครับว่าเป็นคอลเลกชันที่ค่อนข้างเป็นที่จดจำเหมือนกัน ด้วยการที่เอาตัวแบบ monogram ของตัวแบรนด์เองเนี่ยมาใส่ลงบนเสื้อนะครับผมแต่สิ่งที่ดึงดูดผมมากแล้วก็เหมือนโดนดึงไปอยู่ เฮ้ยเขาว่าส่วนที่นี่นะที่Marc Jacobs ทั้งหมดเนี่ยเป็น new collection หมดเลย แต่ว่าสำหรับใครที่อยากรู้ว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวรอฟังท้ายคลิปนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าเราจะไปหาโปรโมชั่นนั้นได้ยังไงนะครับผม ได้แล้ว ไปต่อ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Comma and นะครับผมที่ตั้งอยู่ที่ Central World ชั้นหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นชาวทำมาหาช็อปห้ามพลาด Let's go ตอนนี้เราเจอร้านหนึ่งนะครับผมที่มีแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจมากนั่นคือ Essential นะครับผมหลายๆ คนจะรู้ว่ามันเป็นแบรนด์ลูกของ Fear of God ซึ่งสาย street ต้องมีห้ามพลาดนะครับ ผมเอาตัวนี้ Friday twenty-sevenสาย street มีสไตล์ Rich Cast ผมอยากได้อยู่พอดีคู่หนึ่ง แล้วก็ที่จริงที่บ้านผมมีอยู่สองคู่แล้วด้วย คู่นี้แหละ เอาเลย เล็งมาตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้ว โอเคครับขอบคุณนี้ครับ ขอบคุณครับ ได้แล้วจ้า Painkiller สวยชิคเท่ cool อุ้ยนะ เอาตัวนี้แหละ หมูหมูหล่อฮิปเท่ง่าย เอาเนี้ยแหละ Pony Stone ชายจัดหญิงแซ่บกางเกงยีนส์ อันนี้กระโปรง สุด เอาเนี้ยแหละ ตอนนี้ผมอยู่นะแบรนด์ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว เป็นแบรนด์เขาเรียกว่าแบรนด์มหาชนเลยนะครับผมนั่นก็คือ เอช แอนด์ เอ็ม นะครับผมที่มีเสื้อผ้าเรียกว่าซื้อง่ายนะครับผมแล้วก็แบบสามารถใส่ได้ทุกเพศทุกวัยตลอดเวลานะครับผมแต่ว่าสิ่งที่ผมสนใจเนี่ยพอดีช่วงนี้ผมกำลังแต่งบ้านอยู่ ซึ่งข้างๆของ เอช แอนด์ เอ็ม นะครับผมเป็น เอช แอนด์ เอ็ม Home เพราะฉะนั้นเราจะไปดูที่ Home กันก่อนดีกว่า
Artlist dot I O.
This one สักพักโดนเลนแตกอย่างที่บอกไปนะครับผมว่านอกจากตัวที่เป็นแบบ home use นะครับผมนี่เราก็มีโซนที่เป็นโซนแฟชั่นโซนที่เป็นเสื้อผ้านะครับผมซึ่งอันนี้ผมอยู่โซนที่เป็นอของผู้ชายนะครับ
Music licensing reimagined.
ยากแล้วเลือก เอช แอนด์ เอ็ม นี่อ่ะ basic wear เลยทีเนี้ย Classic is the best ต่อไปนะครับผมสิ่งที่ต้องมีติดตู้เสื้อผ้าแน่นอนนี่นะครับกางเกงที่ควรมีติดตู้ไว้นะครับผมคือกางเกงทรงชิโน่นะครับของทาง Ralph Lauren ก็ลดราคาเยอะมาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฮ้ย ลดเยอะไปหรือเปล่า คือผมว่าเป็นสิ่งที่แบบเป็นเป็นกางเกงที่สามารถ mix and match กับอะไรหลาย ๆ อย่าง ได้นะเสื้อยืดเสื้อโปโลเสื้อเชิ้ตใส่ได้หมดเลย
Artlist dot I O.
เพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อไว้ผมว่าแบบใส่ยาว ไม่ได้ลดแค่กางเกงนะครับ เพราะว่าเสื้อโปโลทั้งหมดที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ทุกทุกสีเลยลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน คือผมเห็นหลายอย่างแบบมันอยากได้อะแต่ผมจะลอง mix and match ดูสักหน่อย
Music licensing reimagined.
สีขาว กางเกงนี้ สีกรม สูท ไงโทนสีความคลาสสิกไปได้เสมอไปได้ทุกยุคทุกสมัยนะครับผมไม่มีแบบตกรุ่นแน่นอน Got it bro เรียบร้อยครับ ในหนึ่งชั่วโมงตาม mission นะ ผมก็ช็อปได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ถุง เก้าถุงผมว่ามันก็ ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ
Artlist dot i o.
จากหนึ่งชั่วโมงที่เรามีนะครับ เราช็อปไปทั้งหมด ล้มละลาย เอาจริง นะครับผมคือก็นักช็อปทุกคนอย่าลืมไปช็อปกันนะครับผมกับ
Artlist dot i o.
The Greatest Grand Sale นะครับผมมหกรรมการเซลล์กลางปีที่ใหญ่ที่สุดมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยที่ Central ทุกสาขานะครับผมและตามสัญญาผมจะมาบอกโปรโมชั่นทั้งหมดให้ทุกคนได้ฟังกันครับ
สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิก The One ช็อปและลุ้นรางวัลรวมมูลค่า สี่จุดห้า
Music licensing reimagined.
ล้านบาทบัตรกำนัลช้อปปิ้งฟรี สี่แสน บาท และรางวัลอื่นๆ กว่า หนึ่งร้อย รางวัล สี่สิบ Top Spender รับ gift card มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท บัตรเครดิต Central The One รับเครดิตเงินคืนสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ไม่ต้องแลกคะแนน แลกรับเครดิตเงินคืน หรือบัตรกำนัลสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากบัตรเครดิตมากมาย ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์สูงสุด ยี่สิบสี่ เดือน The One ช็อปแจกแลก point ทุกวัน รับ point สูงสุดคูณ สาม กับร้านที่ร่วมรายการ แลก สองร้อย point รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท กับร้านค้าที่ร่วมรายการ แลก หนึ่งพัน point รับส่วนลด หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ที่ร้านค้าในเครือ Central Retail ช็อปวันพุธหยุดโลกร้อน
Artlist dot i o.
รับฟรีถุงผ้า Wednesday หนึ่งใบมูลค่า สามร้อยห้าสิบ บาท เมื่อช็อปครบ สองพัน บาทขึ้นไป กับแบรนด์รักโลกที่ร่วมรายการ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ศูนย์การค้า Central ทั่วประเทศ